หลังจากตำซี้นให้ละเอียดแล้ว
ไหนบนน้ำตุ้มปึ๊บขวานข้างนอกขวานได้ปะเนี่ยเรื่องของมันเรื่อง
เตรียมเครื่องปรุง
หางรอบได้ปะเนี่ย
นะครับเครื่องปรุงมีอย่างแน่เนี่ยเบิ่ง
ไปเลาะหางเคย
นั่นแหละปะเนี่ย
หอม
ขอให้มันขาว
ครับ เครื่องปรุง
ขอให้มันขาวงั้น
อ่ะอันดับแรกก็ใส่
จุ่ม
พริกก่อน
จุ่มน้ำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปึ๊บที่ใส่ว่าแต่หางเขาขอนเขายกหางหางเอาที่หลังหาง
ใส่พริก ใส่พริก
ได้ครับได้
ออกดูเลย
อ่า
เออครับ
ตามด้วยข้าวคั่ว
เอามือดึงลองจุ่มปึ๊บดึงปึ๊บคันพื้นออกไปพื้นขาวเนี่ยแสดงว่าได้แล้วพอได้ปึ๊บกินใส่กะละมังน้ำอุ่นธรรมดาน้ำปกติ
ใบหอม นะ
ถอนไม่หัน
บางคนว่าตำซี้นบางคนว่าซุป
รูดปื๊ดรูด
นะ หลังจากนั้นก็คลุกเข้าให้เข้ากันครับ
หนู
นะฮะ มาเห็นน้องแบงค์ทีมงานสารคาม
ครับผมครับ
เกินมายามคนนี้ นั่นเจ้าของฟาร์มฟาร์มหนูตัวจริงนั่นน่ะ ฟาร์มหนูตัวจริง จากสารคาม
วันนี้ท่านจะได้กินป่นงัว
ให้ผมเห็น
ปนซีน
ตำซี้น
ตำ
ป่น
ตำ
ซีน
ซีน
ซีนครับวันนี้ต้องขอบคุณ
ตำซีน
ท่านนายก ตำบลยางขี้นกครับผม ที่โชว์เมนูตำซีนให้กินครับผม
มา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 นี่ อ่า หลังจากนั้นเขาก็ใส่ บักนาวครับ บ้านผมเมื่อนะปนซีนตำซีน บักนาว นะครับ
แต่แน่แต่ใบฟองฟากครับมัน
อ่า ใส่บักนาวออกให้มันรสเปรี้ยวหน่อยนึง นะ ส่วนจะอร่อยหรือไม่อร่อยต้องถาม
วันนี้ไก่ปนไก่หนังเลย นี่ห้อนมัน
นะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หยอดน้ำปลาลงนิดๆ ถ้ามีเกลือนิดหน่อยก็ยิ่งดี
วันนี้เสียงผู้เว่าซักผม
น้ำปลาแดกใส่น้ำดีเลย ว่ามึงเนี่ย อ่าสูตร น้ำปลาแดกใส่นิดนึง
การบอกภาษาก็ หรือการบอกการเห็นงานคอมรู้เดินแก
อ่า ให้ที่สุดครับอยากให้มันอร่อย
อัจฉริยะของที่ แกอัจฉริยะช่างคอม
โอ้
อ่าใส่หอม ขาดเขาขาดเอนั่นแน่นิดนึงเด้อชูรสชูรส
ไม่ใช่สู้ค่ะไม่ใช่
เออเมซู
หัวอาหาร
เมซู ใส่นิดหน่อย
ใส่หลายพ่อหัวอาหารใส่หลายแซ่บหลาย
แต่จะใส่เยอะ พอประมาณ
ผมนัวเหรอ
อ่ากันภาษาอีสานว่า ชูรส เมซูแต่มันไม่มีเยซูบ่แซ่บ ต้องใส่ไปนิดนึง อย่าลืมผักเคียง ผักเคียงสำคัญโอ้ยน้ำลายออก เอาชิมมา
เอามาครับมาชิมนะครับ
อบตตุ๋ยชิม เอาซ้อนมาชิม เออช้อนมาชิมเออชิมดู เป็นไง ไอ้ที่ยัง
ไอ้สดทั่วประเทศทำไมทุบไม่ใส่แมสเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่าชิมอ๋อ รสชาติเป็นไง
อืม
อ่ะ
อร่อย
เยี่ยมวะ
เยี่ยม
เอาจานมา
อาจารย์มา
เนี่ยเมนู
เอา
แซ่บแซ่บ
ยกแบบได้ยก
ลองมาบ่แซ่บที่สากกับเบียร์ด้วยกัน
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่า
โอ้
ออกไปออกไปก็ตามเบียร์
อ้าวสูตรนี้ก็ดีก็หรอ ลองมึง
อืม นะครับ ดูนะครับ
มันก็นิ่มอีก อืม
นิ่ม
อืม
สำหรับคนบ่มีแขว
อ่า
พาสูตรหัวครับ
อ่าขอหอมนิดนึง
อืมหอมโรย
หอมหอมโรย อ่า
เนี่ยหอมแล้ว
เฮ้ยลาบลาบเหนียว
อ่า นี่ครับ พริกมาโรยนิดนึงครับนี่พริก อ่าเชิญครับ